ในของยุคหลวงพ่อโตนะจะต้องมีความคมชัดเห็นไหม เอามาดูกันมาส่องกันดีกว่านะครับ ใครอยู่ก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับมือว่างๆนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่านี่ ต้องมีความคมนะเพื่อน อืม อ่ะ นี่เป็นไงครับเนื้อแบบนี้เป็นไงครับ เนื้อจะออกน้ำมันตังอิ้วนิดๆเห็นไหมแต่ต้องมีความคมนะ แต่ต้องมีความคมนะเพื่อนเห็นไหมเนื้อเนอะเนอะหนึกหนึกเนี่ยอย่างนี้นะฮะค่าฝุ่นเล็กๆไม่ใช่ค่าฝุ่นใหญ่ๆที่เราเห็นกันเลอะๆเทอะๆไม่เอานะครับเพื่อน เห็นไหม อ่าเนื้อแบบนี้ เนื้อออกแบบเนอะๆอย่างนี้เห็นไหมจะมีรูพุนเล็กๆคือพุนเล็กๆเนี่ยตามถ้าเราส่องขยายไปอีกเนี่ย จะเป็นเขาเรียกว่ามวลสารที่หลุดรอดออกมาก็จะเป็นรูเข็มนะครับที่เขาบอกกันในสมัยก่อนนะนะครับต้องแบบอย่างนี้นะครับพิมพ์จะต้องชัดเจนนะครับถ้าพิมพ์ยังไม่ได้ใช้มากนะนี่ครับจะต้องหนึกๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมเห็นเม็ดเม็ดโพไหม คมคมลึกๆอย่างนี้เลยเพื่อน เป็นพิมพ์ที่โคตรหายากเลยต้องบอกก่อนพิมพ์ปกโพนะของกูวัดอินนะใครมีแบบนี้มาแบ่งผมเช่าได้นะ ต้องบอกอย่างนั้นเลยต้องแบบนี้นะเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนก็มีคนถามแบบนี้มันจะมีไงวะ เอาแบบว่าเนื้อหาแบบนี้ดีกว่า มาแบ่งผมได้นะครับพิมพ์ไม่ต้องถูกต้องหรอกไม่ต้องไปเหมือนเซียหรอกนะครับขอให้เนื้อแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ มาแบ่งผมได้เพื่อนๆ เห็นไหม นี่ให้ดูเรื่องของกายภาพนี้ เห็นไหมเนอะเนอะหนึกๆอย่างนี้ อ่าอย่างนี้ครับทีนี้มาดูด้านหลัง นี่ด้านหลังด้านหลังอย่างเงี้ยต่อให้ของกุวัดอินน่ะก็เหมือนของวัดระฆังแหละคล้ายๆกันนะเพื่อนเพราะเอกลักษณ์เดียวกันนะครับ นี่ เป็นไงครับอย่างนี้เลยเพื่อน อ่านะครับอย่างนี้นะครับ นี่ครับอย่างนี้ครับ นี่เป็นไงครับ เม็ดเล็กๆเล็กๆเงี้ยอ่ะ ไปดูของเซียนก็ได้นะครับบอกเลยว่าคล้ายกันไหมนะครับแล้วค่อยมาว่าผมนะครับบอกเลย เห็นไหมเนื้อแน่นๆหนึกๆอย่างเงี้ยนะครับ กูวัดอินโคตรหายากเลยพิมพ์ปกโพเนี่ยแบบแท้ๆนะแบบถึงยุคนะ เนี่ยสไตล์เดียวกันเลยนะครับเห็นไหมเนี่ย